大家好กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Poppy Yang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองของคำว่าโง่นะคะ ยังจำกันได้หรือเปล่าว่าคำว่าโง่ในภาษาจีนเรียกว่าอะไร นั่นคือคำว่าเปิ้ลนั่นเองนะคะ และวันนี้จะสอนอีกคำหนึ่งนะคะ เป็นคลิปที่สองคือคำว่า傻傻เรามาดูตัวจีนกันนะคะ傻ชื่ออา傻傻ตัวนี้นะคะทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์นะคะ มีความหมายก็คือโง่นั่นเองนะคะคำตรงข้ามของคำว่า傻ก็คือ聪明聪明聪明ก็คืออะไรเอ่ยฉลาดนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ在众人面前他常装傻在ก็คืออยู่นะคะ众人ก็คือผู้คนมากมาย面前面前ก็คือต่อหน้านะคะ在众人面前ก็คืออยู่ต่อหน้าผู้คนมากมายนะคะ他ก็คือเขาฉางก็คือบ่อยๆเป็นประจำนะคะจวงคือแกล้ง傻ก็คืออะไรโง่นั่นเองจวง傻ก็คือแกล้งโง่นะ在众人面前他常装傻ก็คือเวลาที่อยู่ต่อหน้าผู้คนมากมายเขาเนี่ยมักจะแกล้งโง่เป็นประจำนะคะมาดูตัวอย่างประโยคที่สองค่ะ汽车被撞了我们都吓傻了汽车ก็คือรถยนต์นะคะ被ก็คือถูกวงเล็บกระทำนะคะถูกกระทำนะ撞了ก็คือถูกชนนะคะ撞ว่าชนเอ่อ我们ก็คือพวกเรา都ทั้งหมด吓ก็คือตกใจนะคะ傻ในที่นี้ก็จะหมายถึงมึนงงนะคะ汽车被撞了我们都吓傻了นั่นก็หมายถึงรถยนต์เนี่ยนะคะถูกชนเราพวกเราทุกคนก็รู้สึกเป็นไงคะก็พวกเราทุกคนก็ตกใจหมดเลยงงตกใจงงไม่รู้จะทำยังไงเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคำว่า傻เนี่ยก็มีความหมายก็คือความคิดนะคะสมองเนี่ยแบบคิดอะไรแบบตื้นๆไม่ซับซ้อนนะคะเอ่อแบบงงๆหรือว่าเอ่อพวกปัญหาต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขได้อะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะใช้คำว่า傻นะคะเพราะนั้นตอนนี้เอ่อเด็กๆที่เรียนภาษาจีนก็คงเห็นข้อแตกต่างของคำว่าเปิ้ลและคำว่า傻นะคะว่ามันมีการใช้ที่แตกต่างกันตรงไหนนะคะคำว่า傻เนี่ยจะเป็นภาษาพูดนะคะจะมักจะใช้ในภาษาพูดมากกว่าเอาไปใช้เป็นทางการนะคะโอเควันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับคำว่าโง่นั่นคือคำว่า傻ยังมีอีกสองคำนะคะที่เกี่ยวกับคำว่าโง่เหมือนกันรอติดตามชมในคลิปถัดๆไปนะคะวันนี้ก็สอนแค่นี้ก่อนละกันค่ะ再见。